เราเป็นพระใหม่อยู่ในวัดเนี่ย จะต้องช่วยกันรักษาของสงฆ์ เช่นว่าอะไรที่พอจะเสียหายไปตากแดดตากฝนอยู่ เราก็ควรที่จะต้องช่วยกันเก็บงำไม่รังเกียจรังงอนเช่นเสื้อ บางทีใช้แล้วก็อาจจะลืม หรือเตียงตั่งเก้าอี้ตากแดดตากฝนเราก็ควรที่จะต้องเอาเก็บ งำเข้าร่มดูให้ดีบางทีญาติโยมเข้ามาของนั่นเสียหาย เตียงดีๆโต๊ะดีๆตั่งดีๆ หรือของที่ยังพอใช้ได้เราก็ปล่อยให้หมากัดหรือว่าปล่อย ทิ้งๆกว้างๆโยมบางคนเนี่ยเขาจะเสียดายเพราะว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีเราวัดเนี่ยมีของดีๆใช้ เราก็ควรที่จะต้องเก็บงำให้ไว้เป็นที่เป็นทาง เพื่อต้องการที่จะรักษาสาธารณสมบัติของวัด ให้เกิดความเรียบร้อยดูสวยงาม เพราะว่าเดี๋ยวโยมเขาจะว่าได้ว่าโอ้มีพระอยู่กันอย่างไร ของเก็บ ไม่เรียบร้อยทิ้งๆกว้างๆเนี่ยตรงนี้พระใหม่เราก็ต้องสนใจใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นปิ่นโตก็ดีถ้วยจานก็ดี เราต้องรู้จักเก็บรู้จักงำก็คือความรู้สึกเราเนี่ย ญาติโยมเขามาเห็นแล้วเขาสบายตาหรือเปล่า ถ้าดูว่ามันขัดหูขัดตาเนี่ยเราก็ไม่ต้องรังเกียจใครก็ไปช่วยเก็บช่วยงำไว้เป็นที่ เก็บกวาดให้มันดูดีหน่อยฉะนั้นต้องรู้จัก ตรงนี้ด้วยเจริญพร
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดพลาด